มาดูพระกิ่งกันต่อเลยนะครับ องค์นี้ วัดสุทัศน์ องค์นี้วัดบวร แยกกัน ง่ายๆครับเพื่อน วัดบวร มีบัวด้านหลัง วัดสุทัศน์โล่งไม่มี นะครับ วัดบวรมีบัวด้านหลัง วัดสุทัศน์ไม่มี เห็นไหมเพื่อน ถ้า ลมดำหลุดออกหมดเนื้อในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้พระกิ่งเจ็ดรอบวัดบวร อันนี้ เจ้าคุณศรีสน วัดสุทัศน์ พระกิ่งเทโว ต่อโค้ดพุทโธสองตัวนะครับด้านนี้และด้านนี้ นะครับพุทโธ นะครับพุทโธ นะครับ องค์นี้ ทรงเครื่องฤดูฝน เห็นลักยิ้มไหมเพื่อนลักยิ้ม ลักยิ้มองค์นี้ใช้ ตาแต่งลงไป ตาแต่ง อืม ดูตาดิเพื่อนเห็นไหมขนาดขนาดบุ๋มบุ๋มยังแต่งให้คมข้างในเลย อันนี้ไม่บุ๋มก็คมข้างนอกเห็นไหม โคตรคม อ่ะ หล่อทรายอยู่แล้วครับหล่อทรายแล้วมามาแต่งขัดแต่ง อืมนะ ลายดอกพิกุล เห็นไหมเพื่อนเนื้อหา โลหะเถื่อน ทองแดงสำริด เห็นไหมเพื่อนเนื้อหาเหมือนกันเลย ถ้าลมดำหลุด ถ้าพระใช้หลุดหมดแล้วครับ ไกลๆโค้ชยังคมเลย เอแล้วเพื่อนๆรู้ได้ไงทรงเครื่องอา พระแก้วมรกตครับ จะมีสามฤดูเพื่อนไปหาข้อมูลได้เลย ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว นะครับอันนี้จะเป็นฤดูฝน นะครับทรงเครื่องแบบนี้ โอเคเพื่อนแยกง่ายๆนะครับ วัดบวรมีบัวด้านหลัง วัดสุทัศน์ไม่มี อืม แล้วเพื่อนดูเห็นปะพระเก่าดูฐานดิ ดูฐาน เนี่ยพระกิ่งมีเสน่ห์ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนฐานตรงนี้มันจะกว้าง นี่ฮะ ฐานฐานกว้างไปทางด้านหลังนะไปทางด้านหลัง โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ